สวัสดีค่ะ นี่ประเด็นเสียนไปอั่น ทางลาดหลุมแก้วเนาะค่ะเนาะผ่านเซ็นทรัลบางเขนไป นี่กลับบ้านสิไปเอาสังกะสีซะก่อน เดินทางกลับบ้านไปถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศกรุงเทพ รถขาออกก็หลายอยู่ตัวละเนาะ
เซ็นทรัลลาดพร้าว
เซ็นทรัลลาดพร้าว เซ็นทรัลลาดพร้าวโอ้นี่ล่ะที่ยายมาซ่อมโทรศัพท์ เซ็นทรัลลาดพร้าว มากับไอ้กรมื้อนั้นมาซ่อมโทรศัพท์อยู่นี่ล่ะ โทรศัพท์ซื้อใหม่ๆอยู่ก็มีปัญหาก็เลยพากันมานี่ล่ะ เซ็นทรัลลาดพร้าว เดินในเบิ่งเซ็นทรัล ฮ้อนคักฮ้อนแน่ กลับบ้านนำประเด็นเด้อพี่น้องเอ้ยไปอั่นรดน้ำสงกรานต์อีพ่ออีแม่เรา สองปีแล้วบ่ได้กลับบ้านให้ได้กลับบ้าน จักเที่ยก่อนบัดนี้ ถ่ายบรรยากาศทางกลับ อันนี้สิไปลาดหลุมแก้วก่อนเนาะค่ะเนาะไปสิเลยไปบ้านก็เลยถ่ายเก็บบรรยากาศให้เบิ่งนำ ตึกใหญ่ๆตึกหยังเนาะเขากำลังสร้างอยู่ ศูนย์อิหยัง ไปทางพหลโยธิน โอ้ย ดับแล้วบัดนี้ มันร้อนอากาศร้อนเนาะ ตัดเป็นช่วงๆแล้วอากาศร้อน โทรศัพท์ก็ร้อนเพราะโทรศัพท์บัดนี้
หลายพี่น้อง
มื้อวานนี้เบิ่งโทรศัพท์ไปโยงโทรศัพท์มาเป็นโทรศัพท์คือสิระเบิดนี่แหมร้อนร้อน เลยได้ปิดทั้งสองเครื่องไว้อยู่พักหนึ่งจั่งค่อยได้เปิดใหม่ เอา อั่น เปิดเบิ่งเขาเจ้าไลฟ์สดอยู่ อั่น แล้วก็ไปเฮ็ด อั่น อั่น งานเทิงเรือนเปิด เปิดไว้ ขออนุญาตเบิ่งไลฟ์สดแล้วก็บอกป้าเดือนไปทำงานก่อนเด้อ ไปเบิ่งไลฟ์สดผู้ใดก็บอกแต่ว่าป้าเดือนไปทำงาน เพราะว่าทำงานอีหลี กลับลงมาโทรศัพท์ร้อนวืดวืดอยู่ มื้อวานนี้อยู่ซื่อซื่อก็ดับไปเลยมื้อวาน
อะไร
เน็ตมันนั่น อั่น เน็ตเติมมื้อวานนี้ยี่สิบห้าบาท เปิดจนเน็ตเบิด เลยไปเติมใหม่อีก ไปเติมมื้อนั้นสองร้อย เด็กน้อยเติมให้จั่งใดบุ ไปกดเบอร์ผิด เอามาเล่นเน็ตก็บ่ได้ บ่ได้เล่นเบิดคืนได้เล่นอยู่เครื่องเดียว ก็เลยกลับไปใหม่ ก็เลยให้เพิ่นนั่นเอาใบเสร็จใบหยังไปให้ผู้จัดการเพิ่นก็เลย อั่น ว่าอีกสองมื้อมันค่อยสิเล่นได้พะนะ เครื่องนั้นก็เลย อั่น ไปเติมเลยบอกว่าสั่วสิได้ อั่น เล่น เติมให้ป้าใหม่อีกจักสามสิบห้าบาทแหน่ พอป้าได้ไปเล่น ป้าสิไปอุดรว่าซั้น เขาก็เลยเฮ็ดให้ คันเบิดสามสิบห้าบาทนี้ก็มิดจัดเลยล่ะบัดนี้บ่ได้เบิ่งอิหยังละโทรศัพท์ อากาศร้อนคักคัก บ่ได้ไปบ้านสองปีแล้ว ฮอแต่สิได้ไปบ้าน พอดีล่ะ อั่น อั่น ออกจาก อั่น ลาดหลุมแก้วก็ออกไป อั่น ทาง อั่น เส้นพู้นไปลพบุรีเลยเด้อหำเด้อ ออกไปทางปทุมธานีเห็นบ่ ไป อั่น ลพบุรีเลย เพราะว่าโทรบอกไอ้ขิงแล้ว บอกว่าแม่สิไปลพบุรี เบาเบาคนข้ามทาง เป็นลืมหน้าหลงหลังจั่งใดบุเป็นคือสิลืมลืมอิหยังอยู่ในห้อง เพราะว่า อั่น ห้องก็จักอันนั้น คนเข้าไปลักของในห้อง เครื่องนวดซื้อมาใหม่ใหม่ก็เสีย กระเป๋าก็เสีย นาฬิกาก็เสีย เลยเป็นกังวลจั่งใดบุ กรมอิหยังนี่ กรมพัฒนาที่ดิน โอ้ กรมพัฒนาที่ดิน รถติดเป็นแถวแล้ว ป๊าด อากาศจะมาร้อนคักร้อนแน่จั่งใด อากาศร้อนไห้ หือ มันคือคันนั้นนั่นคันเกียร์ คนก็ย่างเรื่อยหลายเรื่อยหลายก็ถือว่าคนหลายอยู่เดะเนาะ บ่นั่นปานใด คนก็ยังย่างขึ้นรถขึ้นเรืออยู่ รถติดอีกแล้ว รถติดยาวเลยบัดนี้
แยกเกษตร เออแยกแยกวิไลเกษตร
เด้อ เอา เช็ดหน้าเช็ดตา
แยกวิไลเกษตร
โอ้ โอ้ แยกวิไลเกษตรติ อันนั้นตอนยังบ่ทันโควิดนั่นที่ย้ายมาจากลพบุรี ขี่รถจากหั้นมาลง อั่น ขี่รถจากหัวลำโพงมาลง อั่น หน้าบ้านหม้องเอื้อยทำงานอยู่นั่นค่ารถบ่แพงเดะ บ่คือเราขี่แท็กซี่เดะแพง ค่ารถจักบาทน้อ สิบห้าบาทบ่ ถูกถูก คันขี่รถไฟจาก อั่น สามเสนไปลพบุรีก็ อั่น ยี่สิบห้าบาทหนึ่งก็บ่แพง
มิเตอร์มันก็
คันสมมุติว่าเราขี่ อั่น จาก อั่น ขี่รถตู้ อั่น ขี่รถตู้ไปลง อั่น ลพบุรีก็ร้อยกว่าบาท คันเราขี่รถไฟไปลงลพบุรีก็ยี่สิบห้าบาท คันนั่งดีแหน่ก็ห้าสิบบาท ก็เลยค่าใช้